นะครับ คู่วันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกนะครับอยู่กับพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับ ว่าเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ ระหว่าง บอร์นมัธนะครับ พบกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ สถิติเจอกันคู่นี้นะครับ หก ครั้ง บอร์นมัธเอาชนะไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง ห้า ครั้งนะครับ สกอร์ออก ออกสกอร์สูงซะส่วนใหญ่แต่สังเกตนะครับ แต่สังเกต ราคาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ไม่เกิน สาม ประตูนะครับ จะมีแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ ที่เกิน สาม ประตู สูงแรกนะครับ เปิดมาที่ หนึ่งจุดสองห้า ให้น้ำแดงนะครับ แล้วก็ นะ มีราคาพูเสมอครึ่งแรกอยู่ที่ สองจุดสามห้า นะครับ ราคาแบบนี้ก็อ่านได้นะครับ อ่านได้อยู่ว่ามีโอกาสที่จะเกิด หนึ่ง ประตูนะครับ เป็นอย่างน้อยในครึ่งแรกนะครับ ดูจากพูเสมอ สองจุดสามห้า แล้วนะครับ น่าจะมี หนึ่ง ประตูนะครับ แน่ๆ แต่จะมาจากฝั่งไหนก่อนก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ คิดว่าน่าจะเกิดประตูไวด้วยนะครับ เพราะว่า ราคานะครับ หนึ่งจุดสองห้า ที่เป็นน้ำแดงนั้น แต่ดูราคา หนึ่ง ที่มารอนะครับ ยังอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด อยู่ นะครับ จะค่อนข้างแข็งแล้วก็ดึงเวลาพอสมควรนะครับ มีโอกาสที่จะลั่นไวนะครับ ไม่ทันได้ลงทุนในครึ่งแรกเนาะ นะฮะ ก็เปิดราคามาแบบนี้ดึงเชงดึงเวลาแน่นอนนะครับ ภาพเพราะนั้นเจ้าก็เลยมองเกมนี้นะครับ ว่าจะมีไม่เกิน สาม ประตูนะครับ ดูจากราคานะครับ สาม ประตู นะครับ สาม ประตูยกนะครับ สูงเต็ม สาม ประตู นะครับ ถ้ายิง สาม ประตูยกให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด หรือนะครับ ถ้ายิง ถ้าคิดว่าจะมีประตูที่ สี่ นะครับ ก็สามารถไปเลือกลงทุนได้นะครับ อยู่ที่ สามจุดสามห้า นะครับ เขาจะยอมจ่ายน้ำสูงถึง สองจุดศูนย์ห้า เลยทีเดียวนะครับ นะฮะ แต่ถ้า คิดว่านะครับ มันจะมี สาม ประตูแน่ๆ ยังมีราคา สองจุดเจ็ดห้า มาให้เราได้ลงทุนนะครับ แต่จ่ายน้ำน้อยๆนะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ เจ้ามองว่ามันมี สาม ประตูแน่ๆ ไปลุ้นประตูที่ สี่ เอากันเองแล้วกันนะครับ ส่วน นะครับ ทางด้านต่อรองนะครับ เต็งนะครับ เจ้ามองว่าลิเวอร์พูลมีแน่ๆ หนึ่ง ประตูนะครับ ดูที่จากที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้าผลต่างประตูได้เสียการชนะลิเวอร์พูลชนะ หนึ่ง ประตูนะครับ ก็จะได้ น้ำอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ แต่ถ้าคิดว่า น่าจะมี สอง ประตูนะครับ น่าจะมี สอง ประตูคุณไปรอกินที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ จะจ่ายน้ำที่ หนึ่งจุดเก้าสอง นะครับ แต่ความจริงคือเจ้าเขาไหลไปกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า คือถ้าเกิดชนะครึ่งหนึ่ง เออ ถ้า ถ้าชนะลูกเดียวเขาจะกินครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่า <coughs> ก็แล้วแต่ ทางด้านสมาชิกตัดสินใจเลือกลงทุนดูนะครับ สำหรับผมนะครับ ราคาแนะนำนะครับ ราคาแนะนำผมก็มองว่าไม่น่าจะเกิน สาม ประตูนะครับ เพราะฉะนั้นราคาลงทุนของคู่นี้นะครับ <coughs> อาจจะไปต่ำที่ สามจุดห้า นะครับ หรือว่านะครับ ถ้าเลือกฝั่งสูงนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้ามี สาม ประตูเรากินครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าไปเลือกลงทุนฝั่งต่ำ สามจุดห้า มันก็พอๆกันอ่ะ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นราคาวัดใจมันอยู่ที่ สาม ประตูนะครับ อาจจะไป สาม ประตูก็ได้ ถ้าไม่ไปต่ำ ถ้าคิดว่าจะมี สาม ประตูลุ้นประตูที่ สี่ นะครับ ก็ลงทุนที่สูงเต็ม สาม ประตูนะครับ ลุ้นประตูที่ สี่ ถ้ามาแค่ สาม ก็ยกไปไม่เสียหายนะครับ ส่วนบอลเต็งนะครับ แนะนำก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ลิเวอร์พูลมีแน่ๆ หนึ่ง ประตูนะครับ ลุ้นให้ยิงขาด นะครับ